วันก่อนไปที่ภาควิชาผมเล่าให้ฟังว่าไอ้ตัวความยากง่ายตรงนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า ตอนนี้เราเป็นเรื่องของ climate change คือ greenhouse gas หรือ จี เอช จี น้ำเสียจากบ้านเราทิ้งลงไปในท่อ ท่อมันวิ่งไปเรื่อยๆแล้วท่อบ้านเราไม่มี slope มันมีน้ำขังอยู่ในท่อ มันเกิดสภาพไม่มีออกซิเจนขึ้น เรื่องการย่อยสลายตามไม่มีออกซิเจนแล้วมันจะเกิดปล่อยเป็น แก๊สมีเทนออกมา แก๊สมีเทนคือแก๊ส จี เอช จี ที่รุนแรงกว่า ซี โอ ทู ถ้าเราไปวิเคราะห์เพียงแค่ จี เอช จี ตัวมีเทนแก๊สในท่อแบบท่อระบายน้ำไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่ใช้ศาสตร์อะไรเลยเพียงแค่ไปเก็บแล้วก็มาวัดดูว่าเป็นเท่าไหร่ ไม่มีอะไรลึกซึ้ง แต่มันเป็นข้อมูลที่สามารถจะมานำการจัดการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้มหาศาล แต่ถ้าอีกอันหนึ่งเราพูดเรื่อง จี เอช จี เรื่องของตัวมีเทนแก๊สเหมือนกันในท่อเหมือนกันแต่ไปทำ mathematical model ในการทำนายว่าท่อในเมืองไทยได้ขนาดอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วมันจะเกิด จี เอช จี เท่าไหร่ อันนี้เป็นวิศวกรรมทันทีแล้วยากด้วย เห็นไหมในเรื่องเดียวกันทำทั้งยากทั้งง่ายได้ไปพร้อมๆกัน อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากบอก มีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี
ก็เป็น
ท่านเป็นกรรมการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย เป็นอะไรทั้งหลายหลายอย่างแล้วท่านก็มาขอผลงานอย่างนี้แหละแล้วท่านก็อ้างว่าท่านเนี่ยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอดีเด่น
ความ มัน
คนละเรื่องเลยนะครับ
ไม่อยู่
คนละเรื่องเลยแล้วอาจารย์นั้นก็อุทธรณ์สองครั้งก็ไม่ได้มาตลอดเปลี่ยน
ทำไม
reader ไปสามคนเป็นห้าคนเป็นแปดคนก็ไม่ได้หมด
พูดตรงๆ ที่ที่ไปคือเป็น อี แอล
เพราะว่ามันคนละเรื่อง
gas position ซึ่งปัจจุบัน ที่
ความซับซ้อนของข้อวิจัยแน่นอนนี่ต้องเป็นเรื่องใหม่ซึ่งก็เราก็คงจะทำอะไรที่
แล้วก็
ทำอะไรที่มันซ้ำคนอื่นเข้าไปเดิมก็ถือว่าผิดจรรยาบรรณนักวิจัยด้วยซ้ำไปนะครับมันควรจะต่อยอดไปบ้างนิดหน่อยก็ยังดี
ใช่ แย่
เป็นหัวข้อวิจัยใหม่ผมก็ดัดแปลงจากหัวข้อที่ทำมาแล้วต่อยอด
ไม่ยอมฟัง
ถ้าทำซ้ำก็ควรจะเป็นเรื่องของที่ต้องการจะจะจะทำซ้ำเพื่อยืนยันว่าผลนั้นเป็นจริงตามที่พูดหรือเปล่า
ไม่มี มันก็แค่คิดว่า
ประโยชน์ของการวิจัย มีประโยชน์ในแง่วิจัยพื้นฐาน
อยู่ในได้
เช่นผู้วิทยาศาสตร์ก็ทำเรื่องอนุกรมวิธานของตัวแมลงในป่าแห่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขาที่ถือว่าเป็นประโยชน์ในทางวิจัยพื้นฐานแต่ของเราคงจะต้องพูดถึงเรื่องเช่นเรื่องของ tensile strength ของเถาวัลย์ไทย หรือของหวายไทยอะไรเงี้ยเป็นเรื่องพื้นฐานมากแต่มันมีประโยชน์ในการเอาไปใช้งานต่ออย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ
ไปพวก
ประโยชน์ในแง่ของการวิจัยประยุกต์
ใน
ปัญหาต่อเนื่อง
เท่าไหร่
อย่างเช่นแก้ไปทำดีไซน์ไอ้ตัวบันไดปลาโจรหน้าเขื่อนเพื่อให้ปลาไม่สูญพันธุ์อย่างเงี้ยถ้าเกิดดีไซน์ได้ออกแบบได้วิจัยได้ก็เป็นเรื่องที่ใช้ได้
ใช่
ความละเอียดความถูกต้อง อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับว่าบางทีเราไม่ให้ความสำคัญกับมันเท่าไหร่มันก็จะได้ผลออกมาที่ไม่ดีแล้วก็ทำให้มัน
นั่ง เรื่อง
การเสนอผลงานแล้วมันตก
เป็นแบบ มีคน มีเทน
การตรวจเอกสาร อันนี้เป็นข้อด้อยของพวกเราที่
มีแรงสิ่ง
ที่ผมเห็นนะฮะที่ literature review ไม่มากพอหรือมากแล้วเนี่ยเวลาทำผลงานเสร็จเรามาวิเคราะห์ data ของเราเนี่ยเรามักจะวิเคราะห์ data ของเราเท่านั้นไม่วิเคราะห์ data ของเราไปเทียบกับที่คนอื่นเขาทำออกมาทำให้คุณค่าผลผลงานเนี่ยมันออกมาเป็นระดับดีเด่นเนี่ยไม่ค่อยได้ คือเราได้ data ของเราเราก็วิเคราะห์ของเราเนี่ยแหละมองแต่ของเราโดยไม่ไปเทียบคนอื่นเขาอันนี้เป็นเรื่องด้อยนะฮะ ควรจะเอาผลงานคนอื่นเนี่ยมาเทียบของเราแล้วก็วิเคราะห์ร่วมกันว่าเป็นยังไงเพื่อเป็นการต่อยอดความรู้ ตรวจสอบเอกสารอันนี้อย่างที่บอกไปแล้วครับเมืองนอกเขาเช็คจริงๆว่าเราอ้างจริงๆหรือเปล่าแล้วก็ใช้จริงหรือเปล่า เสนอผลงานวิจัย ข้อมูลที่จำเป็นถูกต้องตามหลักวิธีการไม่ซ้ำซ้อนไม่สับสน ไอ้ตัวบรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของสไตล์การเขียนซึ่ง มันคงต้องฝึกนะฮะ ไปนั่งไปนั่งอยู่ที่สกอแล้วเห็นบางครั้งเนี่ยมันมันก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาคิดยังไงมันถึงเขียนแล้วอ่านไม่รู้เรื่องจริงๆมันวนไปก็วนมาวนไปก็วนมาแต่จากที่ประสบการณ์ที่เห็นทางด้านวิทยาศาสตร์กับกับเทคโนโลยีเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ เพราะเราคิดเป็นระบบได้ดีกว่า อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากบอกคือเรื่อง abstract abstract นี่ไม่ใช่ conclusion นะครับ บางคนเอา conclusion เข้ามาใส่ abstract มันต้องบอกทั้งหมดที่มีอยู่ในงานวิจัยนั้นตั้งแต่ methodology ตั้งแต่วัตถุประสงค์จนถึง result และวิเคราะห์ด้วยซ้ำไป ไม่ใช่ conclusion เท่านั้น บทวิจารณ์อันนี้คงไม่ต้องพูดแล้วกัน คุณภาพการใช้ภาษาพูดไปแล้วนะครับ มาดูข้อสังเกตปัญหาดีกว่า เผยแพร่ใน Proceeding กับ In-house Journal ขาดการกลั่นกรองบรรณาธิการหรือมี peer review อันนี้จะเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตเพราะว่าเมื่อทุกคนจะต้องเสนอ paper มหาลัยทุกมหาลัยก็จะมี journal ของตัวเองออกมามันก็จะผัดกันเกาหลัง เฮ้ยคุณช่วยอ่านให้ผมผมช่วยอ่านให้คุณ อันนี้ยังเป็นปัญหาอยู่ยังไม่รู้ทำยังไงนะครับเพราะว่า มันจะเกิดเหตุการณ์นี้แน่ๆขึ้นแน่ๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปถึงระดับที่จะไปขออะไรสูงๆแล้วเราไปเอา journal ที่มันไม่มีคนอ่านเป็น peer review ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปใช้เลยครับผมว่าพวกเราไม่ทำหรอกในคณะนี้ ควรทำอะไรทำอะไรให้มันดีกว่านั้น สัดส่วนอันนี้เป็นเรื่องใหญ่สัดส่วนผู้ขอ ไม่ตรงความเป็นจริง เมื่อเร็วๆนี้เองมีคนหนึ่งไปเขียน ขอเข้ามาแล้วก็บอกว่าตัวเองมีสัดส่วนเจ็ดสิบ co-author สัดส่วนสามสิบ มีอยู่หลายอันนะแต่มีชิ้นเนี่ยบอกเขาเจ็ดสิบของ co-author สามสิบ เอ่อ ไม่ใช่สิ co-author สิบมีสองสามคนนะแล้วชื่อตัวเองอยู่ตรงกลางไม่ใช่ชื่ออยู่ท้ายไม่อยู่หน้าด้วยคนอ่านก็บอกเอ๊ะทำไมถ้าเกิดคุณเจ็ดสิบจริงคุณต้องมีชื่อต้นไม่ก็ชื่อหลัง ก็ไปเช็ค ถามไปทางถามไปทาง co-author co-author ตอบเป็นหนังสือมาเป็นทางการเลยนะครับว่าไม่เคยเห็นตัวการไอตัวการกรอกใบนี้แล้วบอกว่าไม่เคยกรอกตรงนี้ด้วยซ้ำ ผลงานชิ้นอื่นอาจารย์คนนั้น qualify ที่จะเป็นสอได้แต่ไปเจอตรงนี้ครับปั๊บเนี่ยอาจจะไม่ได้สอไอ ทำโทษของวินัยด้วย เพราะฉะนั้นต้องระวัง อาจารย์ท่านนั้นอธิบายว่า ตอนที่ไปให้อาจารย์ท่านนั้นเซ็นเนี่ยยังไม่รู้จะแบ่งสัดส่วนกันยังไง ก็เลยเขียนเจ็ดสิบสิบอะไรไปเรื่อยก่อนเพื่อให้อาจารย์ดูว่าของปีนี้โอเคไหมอาจารย์คนนั้นได้เจ็ดสิบ เขาก็เซ็นให้เพราะเขาได้เจ็ดสิบ แต่บอกว่าตอนที่มันลงด้วยหมึกจริงเนี่ยมันสลับกัน ด้วยความ error หรือด้วยความแก้ตัวก็ไม่รู้แหละแต่อาจารย์ท่านนั้นมีปัญหามากในการที่จะได้ตำแหน่ง เนื่องจากความพลาดในเรื่องเล็กๆน้อยๆตรงนี้ เรื่องพลาดอีกเรื่องหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟัง มีอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย และขอตำแหน่งทางวิชาการ พอไปประมาณสัก สามสี่ เดือนไปปรับไปเป็นข้าราชการมหาวิทยาลัย เรียกอะไรนะพนักงานมหาวิทยาลัย
พนักงานมหาลัย
พนักงานมหาวิทยาลัย เสร็จแล้วทางสภามหาวิทยาลัยก็ทำเรื่องพิจารณาเสร็จ ทำไปสุดท้ายมีการอะไรก็แล้วแต่เถอะพอเสร็จปั๊บเนี่ย ก็ส่ง โปรดเกล้าก็ได้เป็นสอมา เสร็จแล้วอาจารย์ท่านนี้ ไปประท้วงมหาลัยว่าเขายื่นแต่ปีนี้นะหรือว่าปีสี่แปดแล้วกัน แล้วตอนปีสี่เก้าเขาให้แก้ก็ยื่นใหม่ในปีสี่เก้า ไปได้สอนในปีห้าสิบสมมติ เราก็ได้ปีสอนทางมหาลัยก็ให้ปีให้สอนในปีสี่เก้าเพราะเอาผลงานยื่นมาใหม่หลังหลังจากแก้เขาฟ้องว่าต้องได้ต้องได้ปีสี่เก้าเพราะเขายื่นแต่ปีสี่เก้า ไม่สี่แปด ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้หรอกเพราะว่าผลงานคุณต้องนับเป็นตอนคุณยื่นใหม่ถูกไหมฮะเพราะงั้นทุกคนก็ใช้วิธีนี้หมดอะไรก็ดีโยนเข้ามาก่อนเพื่อจะได้ไปยึดหัวหาดไว้ก่อนซึ่งมันไม่ใช่ ก็ไปฟ้องศาลปกครอง ศาลปกครองก็เลยมาดูบอกว่าเฮ้ย ตอนที่คุณเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยคุณเป็นข้าราชการเนี่ยคุณไปทำ process เนี่ยเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยนะ ตอนขอเป็นข้าราชการนะ แต่พอสักพักคุณไปเป็นข้าราชการมหาวิทยาลัยพนักงานมหาวิทยาลัยเนี่ยแล้วสภามหาวิทยาลัยเนี่ยไปทำในฐานะที่เป็นพนักงานมหาวิทยาลัย ผิดนะ เพราะว่า สภามหาวิทยาลัยตอนนั้นเนี่ยไม่มีอำนาจในการพิจารณาอาจารย์คนนั้นในฐานะที่เขายื่นเขาเป็นข้าราชการ ตกม้าตายแบบที่ไม่ควรจะต้องตก ซวยไปเลย ของเราคงไม่มีอย่างนั้น
ก็คือ ศาลปกครองถือว่าโมฆะเลย
โมฆะเลย ซวยไปเลย ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือว่าอาจารย์ท่านเนี้ยก็ยังบอกว่าไม่รู้ละก็ขอสอสิบเอ็ด ยื่นมาที่สกอสกอก็ซวยสิ จะพิจารณาได้ไหมเนี่ยเมื่อยังไม่รู้เลยคนนี้เป็นสอหรือเปล่า เขาไปขอให้บอกสอสิบเอ็ดบอกว่าคนนี้สอศาลปกครองสูงสุดบอกไม่ให้ ก็ซวยสิ แต่ถ้าไม่พิจารณาอาจารย์คนนี้ก็ฟ้องว่าสกอทำอะไรอยู่ทำไมไม่พิจารณาให้ สกอก็มีทางออกก็พิจารณาให้ แต่ไม่ประกาศ ไปพิจารณาไว้ก่อน ศาลปกครองศาลปกครองสูงสุดบอกว่าได้ก็จะให้สอสิบเอ็ดถ้าไม่ได้ก็ต้องไปเริ่มต้นศูนย์ใหม่ แต่ตกไม้ตายในเรื่องแค่ธุรการทำผิดเรื่องนะ ไม่ใช่ความผิดของอาจารย์เลย ไม่ใช่ความผิดของอาจารย์เลยแต่แต่แต่เป็นอย่างนั้น